สวัสดีค่ะ เจ้าข่อยนั่งอยู่ทางนอกข่อยก็หนาวหนาวแต่ว่าข่อยบ่อยากอัดในบ้าน เอานะคะ อันนี้เป็นคนที่เล่าก็คือผู้หญิง ก็คือว่า เรื่องมันเกิดตอนช่วงโควิด ตอนแรกก็คือทำงาน อยู่ด้วยกันสองคนผัวเมียแล้วก็คือมีลูก ตอนนั้นน่ะ ก่อนโควิดนิดนึงอ่ะนางคลอดลูก ลูกก็ ตอนนั้นลูกประมาณสี่เดือน ที่เนี่ย ช่วงโควิดทุกคนก็รู้เนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะ ก็เลยบ่ไหวนี่แหละ ก็เลยว่าสิเอาผู้ผัวนี่ สามีเนี่ยก็เลยว่าจะเอาเมียนี่ว่า เอาไปอยู่บ้านนำพ่อเจ้าของ นำพ่อตัวเอง อ่าน้องผู้หญิงนี่ ถ้าเอาไปอยู่นำพ่อนำแม่เขานี่ คือมันเป็นบ้านนอก แต่ว่าถ้าพ่อกับแม่ผู้ชายนี่ ปู่กับย่านี่ พ่อผัวแม่ผัวก็คือ เขาก็อยู่ อยู่ในตัวอำเภอหน่อย มันก็จะแบบดีกว่า ก็เลยว่าเอาเมียไปพู้น ส่วนผัวนี่ก็ยังอยู่กรุงเทพผัวก็ยังแบบพอทำงานได้ แต่ว่าเมียนี่พอคลอดลูกก็เลยกับแบบว่าก่อนเดะ ก่อนนิดนึงช่วงมันกำลังเริ่มระบาดหน่อยๆยังบ่ระบาดหลายนะ ก็เลยบ่ให้เมียเฮ็ดงานก็ไปอยู่นำพ่อปู่ พอไปอยู่นำพ่อปู่แล้วบัดนี้ ตัว ตัวแม่ย่าน่ะก็อยู่ปู่ย่าล่ะอยู่ก็อยู่ก็อยู่ด้วยกันไปกับปกติก็เลี้ยงหลาน ผัวนี่ก็ส่งเงินให้ โชคดีที่ว่าปู่กับย่าเพิ่นน่ะทำงาน ทำงานธนาคารของของรัฐบาล ทั้งคู่เลยเดะ เพิ่นก็มีเงินให้มาดูแลอันเนี้ย แล้วช่วงมันที่ระบาดหนักๆหมู่เจ้าโชคร้าย โชคร้ายก็คือย่าเพิ่นน่ะ แม่ของผู้ชายน่ะ ตาย ตายโดยว่าเป็นโควิดนี่แหละ ที่เนี่ยนางก็เลยอยู่ ตอนนั้นลูกลูกได้ปีกว่าแล้วเด้ ก็เลยต้องอยู่กับปู่สองคน ก็นั่นกันไปก็เออก็เออ งานก็ยังมาทำบ่ได้เนาะก็คือทำไมทำงานก็คือต้องสมัครใหม่ก็เลยเออเธอก็อยู่กับพ่อ อ่า อยู่กับพ่อพี่ไปก่อนแล้วกันจั่งซี้นะก็ดูหลานดูนี่ไปปู่ก็ดูไป ประมาณน้องว่า ที่เนี่ย ความที่อยู่กับปู่ตลอดพ่อปู่เนี่ยก็ยังบ่ได้อายุหลายดอกพ่อปู่เนี่ย ตอนนั้นน่ะห้าสิบห้าส่วนน้องนี่น้องก็ยี่สิบกว่านี่แหละผัวก็ไล่ๆกันนั่นแหละบ่ฮอดสามสิบ ก็อยู่นำกันสองคนซุมื้อซุมื้อเนาะกับปู่เนาะ ก็หลานปู่ก็ช่วยเลี้ยงหลานเบิ่งหลานเลิกงานมาเลาก็เศร้าเลาก็เหงาก็บางทีอะแบบ ตัวเองน่ะ แต่ว่าผัวน่ะก็โทรมาซุมื้ออยู่ แต่ว่าความมันเหงา เออ ความที่ว่าตัวเองก็เหงา เพราะปู่น่ะแม่ย่าตายก็เหงา เพราะปู่นี่ก็ยังแข็งแรงด้วยด้วยว่าเพิ่นเฮ็ดงานดีเฮ็ดงานธนาคารเนาะเพิ่นก็ดูดีเดะ เพราะปู่เขานี่หล่อเลยเดะ อ่ะ ความใกล้ชิด ปู่ก็ยังบ่แก่ปู่ก็ห้าสิบห้าลูกสะใภ้ก็อยู่ในวัยยี่สิบกว่า อยู่นำกันซุมื้อซุมื้ออยู่เรือนนำกันสองคนสามคนกับหลาน บัดนี้ อ่ะ มีมื้อหนึ่งแหละ เจ้าของน่ะ ตัวเองน่ะ ห้องพ่อพ่อปู่แม่ย่านี่ เวลาอาบน้ำนี่ ห้องพ่อปู่แม่ย่าก็คือมันจะมีห้องน้ำในตัว บ้านเพิ่นจะเป็นแบบ คือจั่งบ้านข่อยนี่แหม มันจะเป็นแบบว่าห้องน้ำของข่อยมันก็จะเป็นห้องน้ำในตัวแล้วมันจะมีอีกสองห้องที่เป็นห้องน้ำข้างนอก เพราะฉะนั้นเวลา ลูกสะใภ้อาบน้ำลูกสะใภ้ก็ต้องมาอาบนอกห้อง มันจะมีห้องน้ำในตัวเฉพาะห้องนอนหลัก ห้องนอนรองมันไม่มีห้องน้ำในตัว ก็ต้องมาอาบแล้วก็ ด้วยความที่ว่าห้องเจ้าของน่ะกับห้องน้ำมันก็ติดกันเนาะ เอาหมู่เจ้าคิดเบิ่งบ้านจัดสรรห้องน้ำเราก็เปิดกับเขาได้ นางก็เลยใส่แต่ผ้าเช็ดตัว บางทีน่ะเวลาจะอาบน้ำบางทีก็ให้ปู่เอาลูกให้ บางทีก็แบบเขาก็จะเล่นอยู่กับปู่นั่นแหละ แต่บางทีเขาก็หลับอย่างเงี้ย อืม อ่ะช่วงกลางคืนน้องน่ะก็จะมักแบบว่าเอาลูกนอนแล้วจั่งมาอาบน้ำจั่งซี้นะ แล้วก็น้องก็จะเป็นเด็กที่ว่าไม่งอแง เป็นเด็กที่แบบว่าเลี้ยงง่าย อ่ะ ก็เลยมีมีมื้อหนึ่ง ตัวเองก็ น้องนี่ก็เป็นคนที่ว่ากิน อ่า กินเบียร์กินหยังได้เดะ ปู่ก็มักกิน แต่ว่าบางทีนี่ปู่ก็สิซื้อไว้ในตู้เย็นก็คันเจ้าของจะกินก็กินก็คือปู่บ่ได้แพง ปู่ก็จะมีเบียร์มีพวกวิสกี้พวกอิหยังซี้นะ อ่า พวกแชมเปญอย่างเงี้ย แล้ว มื้อนั้น ตัวเองก็เลยแบบว่าอยากกินแบบยำก็เลยมาเฮ็ดยำแล้วก็แบ่งปู่ อ่า ตอนแรกก็นั่งดูทีวีก็กินนำกัน อ่า ลูกก็ ลูกมันก็หลับ ก็กินก็นั่งคุยกับปู่ปกติ ก่อนหน้านั้นผัวก็โทรมาก็คุยกันเลยแล้วก็นั่งเบิ่งทีวีเบิ่งเบิ่งข่าวเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไป ทีเนี้ยก็ กินแล้วก็เลยแบบว่า ปู่ก็กึมๆจักหน่อยเจ้าของก็กึมๆเอามา ต่อเจ้าของก็ต่อกันกระป๋องที่สองปู่ก็ว่าเออลองชิมอันนี้ดูไหมเนี่ยได้มาใหม่ก็กิน บัดเนี่ยก็เลยว่าโอ้ ปู่หนูไปอาบน้ำก่อนนะเอ้อบ่ได้เอิ้นว่าปู่เอิ้นว่าพ่อพ่อหนูไปอาบน้ำก่อนนะพ่อก็เอ่อดู ไอ้ตัวเล็กให้หน่อยเพิ่นเว้าเป็นชื่อแหละแต่ข้อยแทนว่าไอ้ตัวเล็ก นางก็เลยไปอาบน้ำก็ไปอาบอยู่ในหั้นแต่บัดนี้ว่าเจ้าของน่ะมันแบบ มันห่างผัวเนาะ มันก็เลยแบบ อ่า ช่วยตัวเองในห้องน้ำอะ ทีเนี้ยจั่งใดบุปู่อะ เปิดประตูออกมาจากห้องกะจนเสร็จแล้วก็ทีนี้ออกมา ออกมาจากห้องน้ำอะ เดี๋ยวเด้อรถแล่น อ่ะโอเคข่อยบ่มีไมค์ตัดเสียงรบกวน ข่อยก็บ่ได้ซื้อจักเที่ยหมู่เจ้า อ้าวทีนี้ลูกสะใภ้ก็มีการแบบว่า อ่ะช่วยตัวเองในห้องน้ำพอเปิดประตูออกมาแล้วปู่ก็มายืนอยู่แต่วังถึงบ่รู้แหม อ่ะ ตัวเองก็ใส่แบบ ผ้าอ่าผ้าขนหนูแหละออกมาผ้าเช็ดตัวออกมา ก็เลยยืนปู่ก็เลยยืน แล้วก็น้องก็ว่าไม่ได้พูดอะไรกันเลย คือแบบ ก็โผล่เข้าหาปู่ปู่กับนั่นเจ้าของเรียบร้อยเลยปู่กับลูกสะใภ้อืม ก็เลยอันนี้นำกัน ก็เข้าไปในนอนห้องนอนปู่แหละที่นี่ พ่อนี่แล้วก็พ่อมาพ่อตอนหลังก็คือคุยกันอยู่เดะปู่ก็บอกว่า อ่า เราจะไม่พูดเรื่องนี้เอาลูกไผ่ก็โอเคบ่พูดแล้วหมู่เจ้าก็รู้บ่ว่าที่เนี่ย จากนั้นมา ก็คือห้องนอนก็คือห้องเดียวห้องของปู่เวลาลูกชายกลับมาน่ะ นางก็มานอนกับผัวซึ่งปู่ก็บ่ว่าหยัง ปู่ก็ไม่ได้แสดงอาการอะไรเลยผัวก็แบบเชื่อใจมาตลอด เวลา เวลาที่ไปคนข้างนอกที่ออกไปข้างนอกก็แสดงให้ดูแบบว่าเป็นปู่ลูกสะใภ้เขาเก็บอาการดี อ้าว ก็อยู่อยู่นำกันจั่งซี้มา มาเนี่ย ตัวเองนี่ก็มีหยังกับปู่แล้วก็มีกับ ผัวเจ้าของเวลาผัวมาแต่ว่าบัดนี้ปู่ก็ให้เงินใช้ให้หยังเดะอ้าวข้อยก็เลยว่า มันปัญหามันคืออิหยัง เล่าปัญหาไหมหรือเล่าให้ฟังเฉยๆน้องก็เลยว่าบัดเนี่ย ก็คือว่า ผัวน่ะอยากเอา อยากให้ตัวเองกลับไปทำงานกับลูกอะไปอยู่พู้น อ่ะ ถ้าตัวเองไม่อยากไปก็คือผัวเนี่ยพอดีแบบว่าผัวสิมาอยู่นี่บัดนี้ ถ้าไม่ไปก็คือคือโรงงานนำเขาอะที่บริษัทที่ผัวทำอะ เขามีตำแหน่งว่างที่แถวใกล้ๆบ้านซึ่งตัวเองน่ะไม่อยากให้ผัวมา น้องว่า น้องนี่ว่าผัวเนี่ย เออปู่น่ะ ทุกอย่างน่ะปู่ ยายไม่ว่าจะเป็นขนาดไม่ว่าจะเป็นแบบทุกอย่างปู่อะดีกว่าผัวเจ้าของเลยเจ้าของน่ะบ่อยากให้ผัวมา บ่อยากมาอยู่นี่เพราะว่ามาอยู่นี่เจ้าของก็สิมันก็สิอยู่กับปู่มันก็สิบ่สะดวกจั่งซี้นะ ก็เคย ปรึกษาปัญหาเรื่องนี้กันกับปู่อยู่ ปู่ก็พยายามเว้าให้ลูกชายอยู่เดะว่าเอออยู่นู่นล่ะมันดีแล้วจะย้ายทำมาทำไมอยู่นู่นแหละดีอย่างงั้นจั่งซี้แต่ว่าลูกอะอยากมาแหมน้องก็เลยว่า น้องก็เลยว่า คือแบบนางเอามาระบายซื่อประมาณว่าหนูอะก็ไม่อยากให้ อยากให้สามีย้ายมาอยู่นี่นะ ใครจะว่าหนูยังไงก็ช่างแม้แต่ว่าก็คือเรื่องนี้มันก็บอกเขาบ่ได้เนาะมันก็เก็บเป็นความลับหมู่เจ้าเข้าใจบ่เพราะบางคนนี่เพิ่นเว้าเพิ่นก็อยากมาระบายซื่อๆมันบ่ มันระบายให้เราฟังซื่อเพราะเพิ่นเว้าให้ผู้ใดฟังบ่ได้เพราะว่ายังยังเอามาเว้าให้ข้อยนี่ข้อยก็จะบ่บอกว่าเป็นไผก็จะไม่รู้ตัวตนแหมเออตอนนี้ก็คือแบบเวลาผัวมาก็อยู่กับผัว นอนห้องกับผัว เวลาผัวไปก็อยู่กับปู่ มันจะเป็นจั่งซี้ชีวิตเพิ่นเอาหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดนางก็รวบได้ทั้งสองอืม ปู่ก็ให้เงินใช้ ก็ดี <laughs> ก็ข้อยก็เบิดความสิเว้าจักข้อยสิเว้าจั่งใดข้อยบ่กล้าวิจารณ์เขาเจ้าแรงเอาหมู่เจ้าวิจารณ์มาโลดเพราะว่าเพิ่นค่ะคือเพิ่นเอามาลงนำข้อยนี่ก็แปลว่าสามารถวิจารณ์ได้เอาจ้ะฝากกด Subscribe กดไลก์กดแชร์หน่อยนะคะฝากอีกช่องยายแอร์ in Belgium นะจ๊ะขอบคุณค่ะ